สวัสดีครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้สิพาเข้าไปเบิ่งปลานะครับ เบิ่งปลาไอ้ห่าง อยู่ห่างบ่ลุบครับ มากับปืนตัวเก่าครับ นี่ มากับปืนตัวเก่า ไอ้รางอลูมิเนียมกลมช่างละ ท้ายช่างน้อยศาลายาครับ นี่ มากับซาเล้งอีแดงตัวเก่า <laughs> เอาเป็นว่าเข้าไปเบิ่งกันอยู่หมายครับ มื้อนี้เป็นสีแดดฮ้อนแหน่จักหน่อย เมื่อคืนนี้ว่ามีเม็ดฝนมาจักหน่อยนะครับ เผื่อปลาเข้าซะดอก ก็เลยออกมาเบิ่ง โอเคครับ เอาเป็นว่าไปเบิ่งกันอยู่หมายครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับผม ครับผม ตอนนี้เห็นปลาค่อใหญ่เข้ามานะครับ แต่ว่ามันบ่เข้าช่องที่เคยยิงครับ นี่ครับ พุ้นขึ้นอีกแล้ว กายไว้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ เดี๋ยวกายไว้ก่อน มันบ่เข้าไอ้ป่องที่เคยยิงนะครับ เคยยิงฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าปลาค่อมื้อนี้มันเข้าพุ้นครับ พุ้นครับ มันเข้าอยู่พุ้นครับ เห็นเข้ามาสองตัวนะครับ ลอยไล่สาบปลาน้อยอยู่ ถ่ายมันเข้ามานี่มันยังบ่มาครับ นั่นไง นั่นไง มันอยู่พุ้นครับ เมื่อกี้นี่ก็ออกมาจิบน้ำนะครับ นั่นครับ มันอยู่ป่องนั่นนะครับ โอ้ ยิงบ่ได้เลยครับป่องนะ บ่มีช่องยิงจักหน่อยเลยครับ เห็นมีสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งนี่สิได้โลอยู่ครับ สิได้โลอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวหนึ่งน่ะน้อยลงจักหน่อย ปลาอยู่ช่องนั้นครับ ไอ้ผมละจอบป้อนปืนลงช่องนี้มันบ่เข้ามาจักเทื่อ เดี๋ยวนั่งเบิ่งจักหน่อยอยู่ครับ นั่งเบิ่งจักหน่อยซะก่อน ถ้าว่าบ่ยอมเข้ามาอีหลีก็สิหาวิธียิงช่องนั้นนะครับ นี่ครับ หกแฮงนะครับ มันหกแฮง ป้อนปลายปืนไปบ่ได้เลยครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้อง เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับ ง่าอยู่คาบังนะครับ พี่น้องอาจจะบ่เห็นครับ ง่าอยู่คาบังนะครับ พี่น้องอาจจะบ่เห็นครับ น่าจะถืกกระดานหัวนะครับ นั่นครับ ตอนยิงนะง่าอยู่คาบังนะครับ พี่น้องอาจจะบ่เห็นครับ น่าจะถืกกระดานหัวนะครับ ได้ยินเสียงตับบัดนึง โอ้ ซาวลูกบ่ทันครับ เพราะว่ามันไอ้อันนั้นหลายนะครับ ง่าไม้หลาย ผมก็เลยอยากซาวลูกไว้ บ่อยากให้มันไปไกลนะครับ ถ้ามันไปไกลมันสินำเอายากนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ ผมสิดึงมาเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะถืกกระดานหัวนะครับ หรือต้นคอประมาณนี้นะครับ ยิงลงไปยินเสียงตับบัดนึงไหม ตอนยิงนั่นง่าอยู่คาบังนะครับ โอ้ สิได้ลงเอาคือเก่าครับ ไปพันอันนั้นข้างล่างครับ ตัวนี้ตัวน้อยครับ ตัวใหญ่นั่นบ่ทันเห็นเข้ามานะครับ ตัวนี้ตัวน้อย หลุดสิ หลุดสิ โอ้ ถืกต้นคอครับ เห็นแล้ว เห็นแผลแล้วครับ ถืกต้นคอ หลุดสิ หลุดสิ บ่แม่นให้ปลาหลุดนะครับ ให้ไอ้นั่นหลุด ให้ลูกดอกหลุดจากกันง่าไม้ครับ บ่แม่นให้ปลาหลุดนะครับ นี่นะครับ ไอ้นี่ โอ้ย ไอ้ง่ายูคานี่ผมเอามาเฮ็ดเป็นบังนะครับ อันบังเจ้าของ หรือว่าถ้าว่าพราน ว่าภาษานายพรานก็เป็นบังไพ ซุ่มยิง เฮ็ดบังไพซุ่มยิง ตามภาษานายพรานอยู่เด้ ยังดิ้นอยู่ หลุดไหม หลุดไหม บ่ยอมหลุดครับ นี่นะครับ ตัวบ่องผมยิงตรงนี้นะครับ นี่ปลายนิ้วนะครับ ข้างๆ ไม้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตอนมันเข้ามานะบ่เห็นนะครับ เห็นแต่ไอ้ใบหูคีบข้างมันนะครับ ติงแวบๆ แวบๆ อยู่ ผมก็นั่งสังเกตเบิ่ง ปืนยิงปลาผมก็ก๋ายไว้อยู่ไม้ไผ่ข้างๆ นี่แหละ นั่งไห้เบิ่ง ไห้ไปไห้มาแล้วก็ ทีแรกคิดว่าแม่นปลาเข็งครับ แต่เห็นมันติงไปมาแล้ว มันคือบ่คือปลาเข็ง มันบ่แม่นหางปลาเข็ง มันน่าจะเป็นไอ้หูปลาค่อใหญ่ตัวที่แนมนั่นแหละ คิดว่าจั่งซั้น ผมก็เลยเสี้ยนข้างมาเบิ่งฟากไม้ตัวนี้อีก ก็เลยเห็นเป็นหน้ามันเข้ามาครับ มันหันหน้าเข้ามา ก็เลยกดยิงลงไปครับ นี่ ได้ลงเอาครับ ตัวนี้ได้ลงเอา ตีนก็เป็นแผลอยู่ เดี๋ยวสิเอาข้างที่บ่เป็นแผลนะ หยั่งน้ำลงไปนะครับ น่าจะหยั่งได้ก้าวหนึ่งแล้วก็ยื้อเอาปลาได้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวลงไปเอาครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันเทิงบกนะครับ อันนี้ซูมแล้วนะครับ ซูมแล้ว ครับผม เอาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ โอ้ บ่ได้เอาฮอดกระสอบมาใส่ปลามื้อนี้ นี่ครับ นี่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ไอ้ตัวใหญ่นะบ่ยอมเข้ามาครับ เห็นตัวนี้เข้ามาก่อนก็เลยยิงตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ มื้อนี้ กล้องคือบ่โฟกัส นี่ มื้อนี้ ผมใส่สายตัวนี้นะครับ ผมใส่สาย PE นะครับ จักแม่นมันจักปอนด์ ผมลืมแล้ว ผมซื้อแต่โดนพุ้นนะครับ ผมซื้อมาใส่เป็นไอ้สายนานะครับ ใส่เป็นสายนาแล้วก็เอาไอ้อิหยังก็คือเอ็น ผมจะเอาเอ็นใส่นะครับ ซื้อมาใส่ ซื้อตัวนี้มาเป็นสายนาแล้วก็เอาเอ็นใส่ บัดทีนี้ไปยิงปลาโดน้อยอยู่น้ำจันหลงมื้อก่อนนะครับ ยิงปลาโดน้อยอยู่หั่นแล้ว ปลาโดหว่างกิโลนี่ละ ดึงลงไปแล้วผมตามลงไปเอาอยู่ มันดึงแล้วมันมุดลงน้ำครับ ผมก็เลย มัดตัดสายเอ็นมัดไว้ มุดลงไปเอา โอ้ มันงามให้หลายหอบ่ได้ฮอดปลาครับตัวนั้น <laughs> ก็เลยยังมัดไว้หันอยู่นะครับ ผมตัดสายเอ็นมันก็เลยสั้น ก็เลยได้เอาสายไอ้ PE ตัวนี้มาใส่เลย ใส่เป็นกอยิงเลย นี่ลูกตัวนี้ครับ ลูกนี้ผมก็ได้มา โรงเศษครับ โรงเศษ ไอ้บ่องเพิ่นรับซื้อของเก่ามาละ เป็นเดี่ยวคันฮ่มครับ เป็นคันฮ่มที่เขาเจ้ากางในตลาดนัดนั่นแหละ ผมเอามาก็ไปให้ช่างชะนีเชื่อมตามแบบที่บอกให้ แล้วก็มา เอาบอกนี่ แล้วก็มาไอ้เจียเอา มาหินเจียเจียเอา ทำเอาเอง ให้ช่างชะนีเชื่อมให้นะครับ เป็นเดี่ยวคันฮ่มครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งหมายข้างคลองครับ อาทิตย์นี้ เพราะว่า ไอ้ อย่างคือลงกวนปลาแล้ว ลงกวนน้ำแล้วนะครับ ลงเอาปลา นี่ครับ ลงเอาปลากวนน้ำแล้ว คือว่ามันสิบ่เข้านั่นแหละ <laughs> ลงน้ำแล้วมันได้กินคนแล้วมันสิบ่เข้ามาอีกนะครับ ยังอีกตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งเป็นตัวใหญ่กว่านี้นะครับ ว่าสิถ่ายิงตัวนั้นอยู่ แต่ว่ามันบ่ยอมเข้ามาจักเทื่อ ก็เลยตัวนี้เข้ามาก่อนก็เลยเอาเลย โอเคครับ เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ เดี๋ยวพาเลาะคลองครับ ตอนนี้ออกมาเลาะน้ำคลองแล้วนะครับ ออกมาเลาะเบิ่งน้ำคลอง เมื่อกี้นี้เห็นปลากระจนขึ้นตัวหนึ่งครับ คือว่าเป็นตัวสีไข่ใหญ่แน่นะครับ ปลากระจนครับ ปลากระจนหรือว่าปลากระสงนะครับ แต่ว่าทางบ้านผมเอิ้นปลากระจนครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันครับ ถ้ามีโอกาสจะได้ยิงกันหรือบ่นะครับ ถ้าเบิ่งว่ามันสิขึ้นมาอีกหรือบ่ เมื่อกี้นี้ขึ้นตรงนี้ครับ ข้างใบบัวนี่นะครับ มาลักขึ้นอยู่นี่นะครับ มาลักขึ้นฝั่งนี้นะครับ ยิงไปแล้ว แต่บ่รู้ว่าถืกหรือบ่นะครับ โอ้ โดนครับ โดน โดน ถืกครับ นี่ครับ นี่ บ่ยอมขึ้นนะครับ มัน โอ้ บ่แม่นบ่ยอมขึ้น ขึ้นแล้วมันลงนะครับ นี่ โอ้ ลูกฝังอยู่พุ้นครับ ลูกยังฝังอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวเอาตัวปลาขึ้นมาก่อน นี่ลูกฝังดินนะครับ นี่ครับตัวปลา นี่ครับ ได้มาแล้วครับ นี่ ยิงแล้วลูกฝังดินนะครับ ยิงแล้วลูกฝังดิน ไอ้ขึ้นจิบน้ำแล้วลงครับ ขึ้นจิบน้ำแล้วก็ลงเลย ก็เลยเป็นสีดำๆอยู่ก็เลยกะระยะแล้วก็ยิงลงไปเลยนะครับ โอ้ ถืกช่วงต้นคอครับ นี่ครับ ถืกช่วงต้นคอพอดีนะครับ นี่ ได้มาอีกแล้วตัวหนึ่ง ใส่ละลูก เดี๋ยวเก็บลูกขึ้นมาก่อนครับ ครับผม อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับ ตัวที่สองได้มาแล้วครับ มื้อนี้ เป็นปลากระจนนะครับ นี่ ปลากระจนขึ้นจิบน้ำแล้วก็ลงนะครับ แต่ว่าลงแล้วยังบ่หนีแต่บ่องเก่านะครับ ก็เลยเห็นเป็นเงาๆอยู่ ก็เลยลองยิงสุ่มลงไป โอ้ ถืกครับ มือหมานครับ ถืกอยู่นะครับ นี่ครับ ส่วนปลาค่อนี่ครับ นี่ปลาค่ออยู่นี่ครับ มื้อนี้ได้สองตัวครับ ครับผม ตอนนี้สิเที่ยงแล้วนะครับ ตอนนี้สิเที่ยงแล้ว แดดเริ่มฮ้อนแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้ย นี่ครับ ปลากระจนกับท่านได้เอาออกแต่ลูกอยู่นะครับ เอาเป็นว่ามื้อนี้ได้สองตัวครับ ได้ไอ้ปลาค่อตัวหนึ่งอยู่ห่างบ่อลุบ แล้วก็มาเลาะคลอง เลาะคลองนี่ครับ เลาะคลองบ่อลุบคือกันครับ อีกฟากหนึ่งนะครับ ได้ปลาค่อตัวหนึ่งกับปลากระจนครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ผู้ใดเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแน่นะครับ กับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮา เอาไว้ชมกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ